วันนี้กับข้าวพร้อมนะจ๊ะ พร้อมจะออกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ อันนี้ขนมจีนชุด
ยี่สิบชุด
อันนี้จะเป็นไส้กรอกลูกชิ้น นี่ นี่ก็จะเป็นแกง แกงส้มกุ้ง วันนี้แกงส้มกุ้ง แล้วก็ผัดบวบ มีแกงพุงปลาด้วยนะ อร่อยด้วย นี่ อันนี้แกงหมู หน่อไม้สด มีพะโล้ มีผัดไก่ใบรา อันนี้ก็แกงหอยขมไก่ขมิ้น ต้มกะทิไก่ขมิ้น ต้มกะทิไก่ เออ <laughs> แล้วก็มีห่อหมก ทอดมัน
แกงสี่สิบถุงวันนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหนียวหมู นี่ ข้าวเหนียวหมูนะ เป็นชุด นี่ นี่น่ากินมากเลย ขนมจีบ จะเป็นปูอัด แล้วก็มีข้าวมันไก่ มีไก่ต้ม นี่ไข่ต้ม อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่ ก็มีนมตาล นมตาลอร่อยหอมมากๆเลย
อันนี้ยี่สิบแพ็ค
นี่นะ อืม โรตีสายไหมก็มีเด็กๆชอบมาก ข้างบนข้าวหมากก็มีขนมตาล ข้าวเหนียวสังขยา นี่น่ากินทั้งนั้นเลย เมี่ยงคำก็มีนะ เมี่ยงคำก็มี อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นผักถั่วมะเขือแตง ดอกกะหล่ำกะหล่ำปลี คะน้ากวางตุ้ง รถกำลังจะเคลื่อนและพร้อมแล้วไปกันเลย
เอาถ้วยเอาถ้วยฟูเอาห่อหมกสองห่อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็มาซื้อเองใช่ไหม
ขนมตาลอันหนึ่ง
ครับ
หมูมันแม่งา ก็มากันเลยเห็นไหมน้องเห็นไหมอันนี้ต้องสั่งก่อนใช่ไหม
จ้ะ
ลูกเห็นว่า
จ้ะ ครับ ขอบคุณครับ
ได้ไปอาบน้ำทีเธอ
บ๊ายบาย <laughs>